ซีนหนึ่งเทคหนึ่งไม่ห็นทางนี้เ้ยจเขยบเขยขยจบเดัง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 วานใจผู้ใหญ่จอมซีนดังดังก่านี้อีกความใจผู้ใหญ่จอมพอ้วเสียงแตกแล้ว หวานใจผู้ใหญ่จอมแอคชั่นโยนี่นายโกรธฉันเหรออะไเป็นไรหรือเปล่าผมไม่ได้โกรธคุณผมแค่ก็ยิีตัวเองอะ่ะผมก่งิลที่ตัวเองเป็นแค่เด็กทําอะไรไม่ได้สักอย่างแต่พิธีอ่ะพิธีเขาเป็นผู้ใหญ่มีหน้าที่การงาน มีความรู้ผมอะแค่เร uh ja ียนให้จบอะผมยังทำไม่ได้เลยอะคิดดีแล้วเหรอลูกคิดดีแล้วเหรอลูกฮะป้าฮะครับคือป้าครับไม่ต้องเรียกผมป้าแล้วคุณลุงครับอย่ามาเรียกผมว่าลุงพ่อหามาให้ ก็ไม่ชอบเลือกแม่มาคุยสิป้าครับแต่ผมรักโยกจริงๆนะครับป้ามานี่สิแม่ว่าไงค่ะคุณเบ้าขรู้เรื่องทั้งหมดทำไมไม่บอกผมอุ้ยตายไม่ไม่ไม่เตรียมตัวมาคือออกมาแบบต๊กต้น อะไรนี่เรื่องอะไรเนี่ยหวานใจผู้ใหญ่จอมครับเอาเกาอี้มานั่งคุยดีสิเออมาเนี่เลยมานี่เลยเออเพื่อฟังฝั่งนู้นได้ค่ะเออมามาเออมานี่มานี่เออมานั่งเลยค่ะนั่งเลยไปเจอไปเจอตั่งเพื่อนตั้งคนตั้งเพื่อนตั้งคนโอเคใครเล่นเป็นอะไรนี่หวานใจผู้ใหญ่จอมเนี่ยครับผมผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับเป็นจอมผู้ใหญ่จอมขวัญครับจอมขวัญแล้วภูมินะตน์เป็นโยทินครับเด็กหนุ่มจาก เมืองกรุงครับภูมิใช่เล่นเป็นชื่ออะไรนะโยทินครับโยทินนะกี่โมงกี่ยามเนี่ยใช้เนี่ยออนแอร์เนี่ยทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งครับทางช่องเวิร์คอยครวันวันเดียวได้หรอวันเดียวครับเลอใช่ครับเดี๋ยวนี้ละครเปิดขึ้นเยอะนะผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ไม่แทบจะไม่มีนะรในโลกมันเปลี่ยนนะใช่ครับโลกเปิดกว้างแล้วครับเขาเทียบเองอะไรอียแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเนี่ยค่ะทางแบบคู่พระเนาะถึเรียกว่าฟินอ่ะเมื่อสักครู่ตอนแบบง้อกันกอดคือตอนนี้บรรยากาศมันฟินเนี่ยเขินไม่เขินกันไหมโอ้ยมีบ้างครับบ้างครับแต่ว่าทำกันบ่อยครับก็เลยชินอย่าไปทำบ่อยอันนี้เวร์กันนานหมผมไม่นานครับเวร์กันไม่นานเวร์ยังไงบ้างบ ไม่จุบไม่มีจุบไหมมีมีมีครับคขำไม่หัวเราะกันไหมหัวไม่เลยครับของพวกเราคู่เราไม่มีเลยคือเขาว่าจะเป็นพระเอกใช่ไหมครับตัวละครผมก็จะเป็นนายเอกในตามบทแล้วพี่หนุ่มกับพี่แหม่มเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นพ่อแม่ของเด็กเขานี่ใช่ไหมพี่หนุ่มพี่แหม่มพี่แหม่มพิ่ราค่ะเีออุ้ยเคมีเคใจเข้ากันนะพี่หม่ำแลรู้ปะคะล่าสุดเนี้ยไปแอบทราบข้อมูลเอ็กซ์คลูซีฟมาว่า ผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกคนนี้นะจริงเหรอเขาเลือกแสดงเรื่องยังไงคะเลือกยังไงล่ะครับแบบว่าเอ้ยจะต้องแบบถ้าจะเข้าคู่แสดงเรื่องนี้ <ขอ S 2> ต้องเป็นคนนี้เท่าน,านั้นนี้เลยไม่คือคือผมไม่อยากเล่นกับน้องอยู่แล้วอ,อะไรเงี้ยครับแล้วคือจริงๆผมผมมีมีเป็นแบบเหมือนพระอาจาร์หลวงพ่ออะไรเงี้ยครับคือท่านห่วงผมมากท่านก็บอกว่าเนี่ยจะเอาใครมาเล่นด้วยนะคนจะเล่นกับคนลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยครับหลวงพ่อทักมาหลวงพ่อก็แบบมันดูดูเขาจะมีลักษณะตรงข้ออืม บริเวณงูเฮ้งอะไรครับหลวงพ่ออ่าอันนี้ผ่านแล้วดูดูนานมากนะครับดูอยู่มาครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงเลย mm. ทุกอย่างผ่านผ่าน,านเสร็จแล้วปุ๊บหลวงพ่อก็บอกว่าอ่าหลวงพ่อจะทําให้เองสองคนรู้ mm. ว่าเราสองคนเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันแค่ไหน mm. ตอนนี้หลวงพ่อเห็นแล้วนะแต่เราสองคนเนี่ยไม่เห็นหลวงพ่อทําไม่เห็น oh. แล้วหลวงพ่อทำไงครับมังพุด อ๋อหลวงพ่อก็คือมีการให้นั่งสมาธิครับอสำคัญกันมากเลยอ่ะเป็นละครรักหวานแหววนะพึ่งพึ่งยังตอมมีตัวหนึ่งมีจริงจริงเหรอเป็นละครรักหวานแหววมากพึ่งอยู่ตัวหนึ่งมีพึ่งอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาพึ่งออกเอาพึ่งออกให้กันแล้วเอาไปแล้วเอาไแล้วเอาแล้วเอาไปแล้วนะคะทีนี้เนี่ยบอกว่าบรรยากาศกองคือลักษณะแบบชมทุ่งชมนกชมไม้เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศตอนที่แบบว่าเราเข้าฉากด้วยกันหน่อยครับโอ้ยจริงจริงมันสวยมากเลยเนาะใช่คือแบบ คือภูมาเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดอยู่แล้วแล้วเวลาเราไปเล่นละครที่แบบมาเจอผู้ใหญ่จอมใช่ฮะในเรื่องเหมือนเราได้กลับบ้านตัวเราเองีฮะได้เห็นแบบวิถีชาวบ้านวิถีโล컬ของชาวบ้านต่างๆครับวัฒนธรรมไทยเวลามีสวีดกันอย่างเงี้ยแบบในกองเยเขินไหมเราเขินปะคือผมไม่เขินนะคือผมอ่ะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วล้วแบบมันทําให้เราแบบเต็มเต็มท้าทายท้าทายท้าทาย มันดึงดูดเราแบบมาสิมาสิเงี้ยไม่เขาเขาชอบเล่นเกินบทอ่ะเวลาเล่นเขาชอบเกินบทคนเนี้ยยังไงบ้างคะก็บอกบอกให้จูบนิดเดียวนี่ก็จะจูบเกินจูบจูบจูบอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้ใช่ครับมันเป็นตามฟีลลิ่งอะครับคนนั้นคือคือในบทสมมติบทจะเขียนว่าจุ๊บใช่ไหมจุ๊บแต่น้องภูมิจะไม่จุ๊บน้องภูมิจะมากกว่านั้นน้องภูมิจะจูบมากขึ้นจะอะไรเงี้ยอย่างนั้นแล้วก็ ตามน้ําไปอินเปรไวท์ไปเราก็โอเคครับก็ชอบอยู่ด้วยยอมเขายอเป็นละครรักแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะครับใช่ครับผู้ใหญ่จอมใครชอบใครจริงๆมันมันเป็นการต่างชอบแหละมันเดินเดินทางไปเรื่อยครับคือตอนแรกคือคือเขาเกลียดผมขภาพของเขาคือผู้ใหญ่บ้านจะต้องแบบมีหนวดมีเข้าถือปืนกดดันคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมาถึงปุ๊บเขาก็แบบนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงเหรอ อะไรเงี้ยหนึ่งกับสองก็คือว่ารู้สึกว่าแบบคนคนนี้พ่อสั่งให้ดูแลเขาจะต้องไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยต้องอยู่นอกเมืองแต่ทาไมก็แต่แต่เเมืองนอกแต่สุดท้ายแล้วโดนบังคับอยู่นอกเมืองครับเขาตอนโูนเลอกสุดยังไงรู้สึกไงรู้สึกว่าคือตอนแรกเราอะพ่อแม่เรายังบังคับเราไม่ได้เลยและเขาเป็นใครทาไมเขาบังคับเราบังคับเราอย่างเงี้ยเราก็เรือมไม่โอเคแล้วแต่พออยู่ไปอยู่มา จุดประสงค์ของเขาอ่ะมันแฝงไปด้วยความรักความเมนดูของเราเราก็สัมผัสได้ถึงตรงนั้นเนี้่เราก็เลยแบบใจอ่อนนะโหไม่เคยเจอกระดวมตัวเข้าไปครับแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราเราเราไปดูเราไปเวิร์กช็อปดูผู้ใหญ่บ้านไหมดูกำนันดูอะไรไหมมีครับมีครับคือคือไปเจอผู้ใหญ่บ้านจริงๆครับไปเจอผู้ใหญ่บ้านจริงๆไเปยังไงเรพูดยังไงวิถีชีวิตอะไรแต่ว่าคือผมไม่ได้ไปเรียนรู้กับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นแบบวัยโตเลยครนับผมไปเจอผู้ใหญ่บ้านแบบอายุประมาณ29 ยังเด็กอยู่แล้วก็ความคือคือตัวละครต้องเราต้องบอกว่าตัวละครเราเป็น LGBT ถ<ม>ูกต้องไหมครับใช่ผมก็เลยได้ไปเรียนรู้กับผู้ใหญ่บ้านที่เป็น LGBT เหมือนกัน,น<อ>ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดการยอมรับอะไรเพราะว่าตัวละครผมอะ่ะคือเราเรามีความว่าแบบเกิดการยอมรับพอสมควร<ม>อะไรเงี้ยเราก็ยอยากรู้ว่าเออแต่ละคนผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนันการยอมรับแบบนี้<ม>ทั้งในหน้าที่การงานทั้งการดูแลทั้งวัยทั้งในเรื่องของ LGBT ของเราเองเป็นยังไง อะไรเงี้ยครับแล้วเราก,ก็ก็รวบรวมข้อมูลตรงนั้นมาแล้วก็เอามาปั้นใหม่เหมือนปั้นก้อนใหม่กลายมาเป็นผู้ใหญ่จอมครับือ้ากันบ้านหนักมากเลยอ่ะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้คือการแสดงออกการท้าทายการกล้าของเขาเนี่ยผมว่ามันเต็มรอยที่เป็นนักแสดงไงนี่อย่างเนี้ยถ้าเป็นเล่นหนังที่เป็นแบบจ้องตากันเซวิตรักกันเนี่ยนี่จะไม่มองตาเลยนี่ฟารลองอะนะครับใช่ฟารองไม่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 กล้าสามบานที่ไหนแล้ว มันไม่ไม่ไม่มองถ้าถ้ามองถ้ามองก็จะหัวเราะทันทีเลยหลุดนะหลุดเล่นหนังกับใครก็แล้แต่ถ้ามีมีซินสวีบเรารู้สึกได้แต่เราไม่กล้ามองตาเราจะหัวเราะหัวเราะแล้วก็ถ่ายไม่ได้เอาเรารู้สึกแบบมันมันเขินนะมันเขินอก็จับมือกันแค่นี้ยยังเหงื่อตักเลยเหรไม่คือผมชอบจับก้นไงก็เลย ไม่อันนี้เขาเด็กเดี๋ยวนี้เขาแบบคือสบายๆคือการนี่ผมเรื่องจริงนะการแสดงคือผมวาให้กําลังใจกันด้วยการแบบชอบแบบคือน้องเขาชอบแบบจับแค่ก้นเหรอสมมติสมมติอันนี้ก้นผมบางคนจะแบบจะเพิ่มนี่ผมมีกําลังใจแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นละใช่ไหมคะจะเป็นอย่างนี้ชาร์จพลังกันค่ะแต่ก็อยากเห็นนะเรื่องของการจ้องตาขอสักแมทได้ไหมคือ จ้องตาเอาแบบไม่เอาหูนะไม่จ้องหูเหมือนที่หม่ำนะอย่างนี้ไม่ได้เลยยิ่งเป็นผู้ชายยิ่งเป็นันใหญ่ทีต้องหัวเราใหญ่เลยจวเนียอ์ใอยากจะรู้เหมือนกันว่าฉอตแบบซีนจ้องตาลองจ้องตาหวานเป็นยังไงเขาทาาผมเลยครับหรยอเหรอแน่นอนนะฮะทุกคนอยากเห็นไหมต้องรู้หน่อยคุมกับขาสั่งเลยหวานใจผู้ใหญ่จอมแอคชั่น มาแถมด้วยได้ไหมนี่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเขิอนอะไรเลยนะไม่เลยอ่ะแล้วมันธรรมดาอแต่ทีนี้เมื่อกี้มันธรรมดาไปเอาน้องเซนจ้องตาพุ่กันโอ้พ่อพ่อพ่อพ่พ่อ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 พ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยคือคือเคมีเคใจนี่คือออกมาเลยนะก็ฝากติดตามนะครับผมซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องราวของแบบว่าเออแบบความรักที่เกิดแบบท่ามกลางทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับท่ามกลางแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยครับว่าคือแบบอยากให้ทุกคนลุ้นว่ากว่า2คนนี้เขาจะรักกันได้ยังไงรวมถึงการที่ผู้ใหญ่บ้าน ต่อสู้เพื่อแบบว่าแบบเพื่อประชาชนเพื่อชาวบ้านเพื่อดํารงตําแหน่งกันผู้ใหญ่บ้านเพื่อช่วยเหลือทุกคนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงอะไรอยากให้รุนแล้วมีหลายตัวละครครับที่มาสร้างสีสันสร้างเรื่องราวสนุกสนุกมากมายค่ครับอากาศวันไหนกี่บองคะได้ครับวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องเวิร์กไพร์ตหมายเลขยี่สิบสามครับขอบคุณน้องเชนต์น้องภูมิมากขอบคุณทุ่านเลยที่มาใจไม่ใหญ่ใจไม่ใหญ่จไม่ใหญ่ใจไม่ใหต่ใจไม่ใหญ่จไม่ใหญ่ใจไม่ใหญ่ใจไม่ใหญ่ใจไม่หมายเลขใจไม่ใหญ่ใม เวิร์กพอยสวัสดีครับสวัสดีค่ะว, <ด Hans. S 1> วันนี้ก็มาทำอะไรกันนะลูกมาขายของค่ะมาขายของครับชื่ออะไรครับชื่อน้องไอค่ะชื่อกระชายชื่ออะไรนะกระชายกระชายขาวหรือกระชาย,ยดำกระชายขาค่ะนี่น้องไอนะ นี่กระชายนองไอเป็นคนที่ไหนลูกเพชรบูรณ์ค่ะกระชายเป็นคนที่ไหนครับชายอันนี้คนไทยไทยใหญ่หรือไทยเล็กไทยกาลางครับไทยกลางเนื้อเอาแล้วแล้วไอขายอะไรลูกขายบวยลืมผัวค่ะมันลืมผัวยังไงกินปุ๊บลืมปั๊บเลยค่ะลืมเมียมีไหมลืมเมียไม่มีค่ะถ้าลืมเมียจะอยู่ยากค่ะ ง่วงแล้วเนี่ย่วงเลยเนี่ยร <c oughs> ูม่มนัดผมมขาขนาดนี้ผมจะไม่ง่วงได้ไงเอเลยขา,ยา,ายเลยลูก